สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำชุด Development Kit ของทาง Cypress นะครับในรุ่น PSoC 4 Pioneer Kit นะฮะสำหรับตัว PSoC 4 ของทาง Cypress นี้จะเป็น ARM Microcontroller นะครับ 32 bit Microcontroller ในซีรีส์ของ Cortex M0 นะครับเป็น Cortex ซีรีส์เล็กที่สุดนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะตัว Development Kit ชุดนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Packaging อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับบรรจุอยู่ภายในกล่องสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ภายในชุดนะครับเราลองมาดูกันนะฮะตัวที่อยู่ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยเอกสาร 1 แผ่นนี้นะครับเป็นเอกสารรายละเอียดทางฮาร์ดแวร์เบื้องต้นนะครับและก็จะมีส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์บอร์ดนะก็คือเจ้าตัวบอร์ดพัฒนานั่นเองนะครับ1ชิ้นนะฮะแล้วก็มีมาพร้อมกับสาย USB 1 เส้นนะครับแล้วก็จะมีสายลิงก์ที่เอาไว้เชื่อมต่อทดลองให้อีกนะครับตรงนี้ก็ประมาณ 6 เส้นนะครับในตัวบอร์ดนะครับเราจะเห็นได้ว่าชุดนี้นะครับตัวติดตัว Development Kit ตัวนี้นะครับก็จะมีมาพร้อมกับส่วนของวงจรที่เรียกว่า Debugger นะครับซึ่งเราจะได้ใช้ PSoC 5 นะครับเป็นตัวที่โตกว่านี้นะฮะทำหน้าที่เชื่อมต่อผ่านพอร์ต USB นะครับแล้วก็ใช้เพื่อการโปรแกรมตัวชิป Microcontroller ของเราที่เราต้องการจะพัฒนาในขณะนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นตัว PSoC 4 นั่นเองนะครับสำหรับเบอร์ที่เขาได้ติดตั้งไว้นะครับอยู่ในบอร์ดก็จะเป็น CY8C 4245 AXI นะครับเป็น TQFP ขนาด 44 pin อย่างที่เห็นนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมี peripheral เบื้องต้นนะครับอย่างเช่น LED นะครับตัวนี้เป็น RGB LED เลยนะครับมีด้วยกัน 3 สีนะให้เราได้ทดลองกันภายในบอร์ดนะครับมีสวิตช์นะฮะเป็น user button switch 1 ตัวแล้วก็จะมี slide bar ที่ทำหน้าที่เป็นตัว touch sensing นะครับตรงนี้สวิตช์ที่อีกด้านหนึ่งจะเป็น reset นะครับเราจะเห็นว่ายังมี connector ด้านล่างแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับตัวนี้ compatible กับตัว Arduino Shield นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะนำ Shield ที่มีอยู่ของ Arduino มาทดลองร่วมกับตัวบอร์ดชุดนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับการใช้งานบอร์ดก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในชุดไม่ได้มีมาพร้อมกับแผ่น CD ใดๆนะครับ ส่วนนี้ต้องทำการดาวน์โหลดจากหน้าเว็บไซต์เองนะครับ อีกนิดนึงนะครับที่ทางด้านใต้ของตัว บอร์ดนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เขาก็จะมีรายละเอียดของขาสัญญาณต่างๆ บอกไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะ มองดูจากทางด้านใต้ของแผ่น PCB ว่าตำแหน่ง pin ต่างๆนะครับ นั้นมีค่ามี ขาสัญญาณอยู่ที่ใดนะครับ เราก็สามารถที่จะพิจารณาจากตรงนี้ หรืออย่างไรก็ดีนะครับ ในตัว Document ที่เป็น Schematic ก็มีมาด้วยนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ถัดมาก็จะมี ส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาดูนะครับ ใน รายละเอียดหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ หรือหน้าเว็บเพจที่เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมได้ก็ดูจากที่นี่นะครับ เป็น www.cypress.com/go/cy8ckit-042 นะครับ เปิดมาก็จะพบกับ หน้านี้นะฮะ ก็จะเป็นหน้าเว็บเพจของเจ้าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี introduction นะครับ ในรูปของวิดีโอให้ดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ จากที่นี่นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมที่ใช้ในการเขียน ซึ่งในที่นี้เขาจะชื่อว่า โปรแกรมจะชื่อว่า PSoC Creator นะครับสำหรับตั้งแต่ PSoC 3 เป็นต้นมานะครับ ก็จะใช้โปรแกรมชุดนี้นะครับ 3 4 5 นะฮะในตัวซีรีส์ของ PSoC ก็จะใช้ตัว PSoC Creator เป็นตัวพัฒนาโปรแกรม นะอีกตัวหนึ่งก็คือ PSoC Programmer นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการ ดาวน์โหลดโปรแกรมลงสู่ชิป Microcontroller นั่นเอง ข้อมูลต่างๆที่จำเป็นนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ทั้งหมดนะอย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะสามารถดาวน์โหลด ตัว Setup File นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัว Kit Design File ตัวนี้ให้มาทั้งหมดนะครับ ทั้งตัว Schematic อะไรต่างๆนะครับ ตัว Creator ก็คือตัว PSoC Creator นะครับ Programmer ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ PSoC Programmer แล้วก็จะมี Document ต่างๆนะฮะรวมถึง Example File นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้จากที่นี่ หรือกรณีที่เราเคยติดตั้งโปรแกรม PSoC Creator อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ที่จำเป็นไปก็ได้นะครับ ก็ขนาดไฟล์ก็จะเล็กลงมานะฮะจากเดิมถ้าดาวน์โหลด ตัวที่อยู่ด้านบนก็จะ 592 ใช่ไหมครับเมกะไบต์ ถ้าไม่เอา PSoC Creator กับตัวโปรแกรมเมอร์ก็จะลดลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะจะเหลือแค่ 18 เมกก็ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้น หรือใครที่ต้องการ write ลงในแผ่น CD-ROM นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเต็มได้เลยนะฮะจากที่นี่ นะครับ ตัว CY8C Kit 042 CD ISO เนี่ยนะครับ ก็ขนาดไฟล์ก็อย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้ว รายละเอียดไฟล์ที่อยู่ด้านล่างนี้ก็จะมีอยู่ใน Document นะครับต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้วเพียงแต่แยกออกมานะครับ เพื่อความสะดวกในการ ดาวน์โหลดนะฮะไฟล์มันก็จะเล็กลง หลังจากที่ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งโปรแกรม PSoC Creator ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เหมือนการติดตั้งโปรแกรม Windows ทั่วๆไปนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วอาจจะต้องมีการลงทะเบียน Register กันเล็กน้อยนะครับ ก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนนั้นไปนะครับ ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวซอฟต์แวร์ในการพัฒนาโปรแกรมได้นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วเดี๋ยววิดีโอถัดไปเราค่อยมาดูขั้นตอนการสร้างโปรเจกต์แบบพื้นฐานนะครับ เพื่อแนะนำการใช้งานโปรแกรม PSoC Creator ต่อไปครับผม